สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ท่าน เออ ตอนนี้พูดอะไรไปก็คงไม่มีประโยชน์ เพื่อดำรงเกียรติแห่งเชื้อพระวงศ์ฝ่าบาทควรต้องเตรียมการแต่งงานกับจู้เหยา แต่งกับนางเหรอ มันต้องเป็นเยี่ยงนั้นอยู่แล้ว ฝ่าบาทจะต้องปฏิเสธต่อหน้าคนมากมายได้อย่างไรกัน อีกอย่าง ข้าได้ยินว่าซูเหยาก็มีรากแห่งจิตวิญญาณไม่ใช่เหรอ ถึงแม้จะไม่ดีเท่ารากแห่งจิตวิญญาณท้องฟ้าของซูซินเอ๋อ แต่ก็ถือว่าตรงตามความต้องการของฝ่าบาท แล้วถ้าข้าต้องการพวกนางทั้งคู่ล่ะ อะไรเด้อ ในเมื่อทั้งซูเหยาและซูซินเอ๋อต่างก็มีรากแห่งจิตวิญญาณทั้งคู่ นั่นก็ถือได้ว่าทั้งคู่ล้วนเป็นของข้า เสด็จพ่อเพื่อเห็นแก่เม็ดยาสุขสม ท่านจะช่วยข้าใช่หรือเปล่า อย่ากังวลเลยเสด็จอา ยังมีเวลาอีกมาก พวกเรา ในอีกไม่ช้า พวกเราได้พบกันอีกแน่นอน ดูเหมือนฮ่องเต้จะไม่ลงโทษเขา คนชั่วย่อมได้รับกรรมชั่ว แต่ถ้ามันนานเกินไป พวกเราก็จัดการแทนเพื่อความถูกต้อง อืม โอเค องค์ชาย ฮ่องเต้มีคำสั่งให้พระองค์และแม่นางซูเข้าเฝ้า ฝ่าบาท ฝ่าบาท ลุกขึ้นได้ ขอบพระทัยฝ่าบาท ทำไมหน้าเขาซีดแล้วยังมีจ้ำสีเขียว ตรงข้อมือก็มีรอยจ้ำเลือด น้องหก เหตุใดเจ้าถึงดึงดันมาหาข้า ก็ได้ปรึกษากับซินแสแล้ว และพบว่าอีกห้าวันจะมีฤกษ์ดี ดังนั้น ข้าจะแต่งงานกับซูซินเอ๋อ ต่อนะ เกิดอะไรขึ้นนะ กำหนดการงานแต่งเดิมอยู่เดือนกันยา ตอนนี้เจ้าจะมาแต่งเลย เพื่อเม็ดยาสุกสม ข้าต้องตามตามเขาบอก นี่มันเร็วเกินไป และไม่สมเหตุสมผล ข้าเข้าใจ ข้าได้ข่าวว่ามีน้ำท่วมทางตอนใต้ของแม่น้ำ ส่งผลให้ผู้คนมากมาย อดอยากและล้มตาย เจ้าหมายความว่าอย่างไง หากฝ่าบาทตกลงให้ข้าแต่งงาน ข้าจะบริจาคเงินเพื่อบรรเทาทุกข์ ดีมาก หลายปีมานี้เงินคงคลังไม่เพียงพอ และด้วยเหตุนั้นเราต้องประหยัดทุกการใช้จ่ายเท่าที่ทำได้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันก็ยังไม่อาจเทียบยาเม็ดสุขสมได้ ให้หม่อมฉันช่วยไหมเพคะฝ่าบาท ฝ่าบาทชอบใช้ยาอยู่บ่อยๆ หรือไม่เพคะ เออเจ้าหมายความว่าอย่างไง ฝ่าบาทเพคะ หากพระองค์ไม่อยากบอกหม่อมฉันก็ไม่เป็นไรเพคะ แต่ตอนหม่อมฉันยังเด็ก หม่อมฉันป่วยบ่อย และดังคำกล่าวที่ว่าอาการป่วยเรื้อรังจะสร้างให้คนผู้นั้นเป็นหมอ หม่อมฉันพอจะมีความรู้ด้านการแพทย์ และจากการพูดและท่าทางของฝ่าบาท หม่อมฉันทราบได้ว่ายานั้น ไม่เป็นสิ่งที่ดีนัก ฝ่าบาท หม่อมฉันขอพระราชทานอนุญาตให้หม่อมฉันได้ตรวจชีพจรของพระองค์ได้หรือเปล่า ได้เลย ไม่ผิดแน่ เป็นอย่างไรบ้าง ทูลฝ่าบาท ถึงแม้หม่อมฉันไม่ทราบว่านักปรุงยาผู้ใดมอบยานี้ให้ฝ่าบาท แต่ชื่อเดิมของยานี้คือเม็ดยากัดกร่อนวิญญาณ เอ่อ ยาเม็ดกัดกร่อนวิญญาณเหรอ เพคะ ยานี้ทำจากแมลงสีฟ้าแห่งเขาคุนลุน ประสานกับหญ้าจิตวิญญาณ เดิมและเป็นยาลับที่ผู้บำเพ็ญตนใช้ช่วยจิตไม่วอกแวก ยังไงก็ตาม หากคนปกติใช้จะทำให้เกิดภาพหลอนอย่างรุนแรง และได้พบกับสิ่งที่ตนรักมากที่สุด และมันยังเสพติดเป็นอย่างมากด้วย ฝ่าบาท เมื่อไม่นานมานี้พระองค์เคยมีอาการสูญเสียความทรงจำหรือปวดศีรษะรุนแรงบ้างหรือเปล่า ใช่ ยืนยันได้เป็นอย่างดี แต่มีบางอย่างผิดแปลกไป โดยทั่วไปแล้วอาการของผู้ที่ได้รับยานี้มักจะไม่เกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ แต่เหตุใดฝ่าบาทถึงมีจุดเลือด ซึ่งจะพบได้ในผู้ที่ใกล้ตายแล้วเท่านั้นนะ ใกล้ตาย ถ้าหากถ้าหากก่อนหน้านี้ที่ที่ข้าใช้คือเม็ดยาจดจ่อล่ะ ยาเม็ดจดจ่อเหรอ หลังฝ่าบาทใช้ยาทรงมีความรู้สึกว่าร่างกายเบาและจิตใจปลอดโปร่งหรือไม่เพคะ ใช่ใช่เลย ยานั่นคือ